ตามให้ตามหน้าตามหัว นี่พี่น้องปลาลูกหน่อย คอใหญ่ตัวหนึ่ง คอหน่อยอีกหลายตัวอยู่สามสี่ห้าตัวพุ่นละปลาดุกตัวหนึ่งสองตัว
ปลามันก็จับผิดกัน
นี่ครับของอ้ายเพิ่น ปลาคู่หนึ่งครับปลาให้สอง ปลาคอหน่อยอีกหลายตัวครับหมานก็มูครับนี่ นี่ครับของเซียนจิตครับนี่นี่ก็หมานครับนี่หมานหมานหมานโอ้ยได้ได้คู่คนได้คู่คนนี่ครับปลาพญาขอมพญาขอมก็ได้อยู่ครับตัวบ่ใหญ่แต่บอกหลายครับหลายตัวครับเป็นสิบพุ่นละ ปลาขาวสูตรใหญ่ตัวหนึ่ง สวัสดีครับพี่น้องหวัดดีพี่น้อง เอฟ ซี หวัดดีพี่น้องทุกท่านที่เขามาเบิ่งลุงน้อยตามฮอยอีสาน มื้อนี้พามาตึกแหเก่าหรอครับ แต่ว่ามื้อนี้มาก็อีก มาภาษาเอ่ยบวกกลุ่มกันครับกลุ่มของ เอ่อ เซียนจิตครับ ทางน้องคุ้มดินพุ่นล่ะ ที่ลงนี่ครับมาหอดไม้ล่ะ
ก็ได้ดังทำหน่อยเป็นตะเฮ็ดยากเว้ย
กำลังกำลังสิเจรจากันครับ เอาในห้องลงใส่มือนี่ นี่ครับนี่กลุ่มเพิ่นครับแต่ว่าเขามาเจอกันกะม่วนน้ำกันครับมือนี่ม่วนน้ำกัน กำลังกำลังสิหาหม่องลงพญายขอมกับมาน้ำกัน กะกลุ่มของเซียนจิตครับ เสียวนี้ครับพี่น้อง แถวแถวนี้แหละ ม่วนครับมือนี่ นี่พี่น้องวิธีการเขา ไล่มาครับเพิ่นเพิ่นมีแนว ทีมของเซียนจิตเพิ่นมีแนวส่งเสียงส่งเสียงมันติปามที่แล่นมาเลยนะครับพี่น้อง แต่ว่าของทีมของลุงหน่อยสิสิบ่มีมีแต่ใหม่ซื่อ นี่เพิ่นกันมีแนวนี่มันสิปามาไว้ครับ ไปจะคอยลุยกันพี่น้อง นี่ครับหกหกพี่น้องเขาต้องดึงอันนี้ขึ้นก่อน นี่แหละครับเพื่อสิได้ตึกมันธรรมดาเด้อสิได้อยากได้กิน ไอ้มันกำลังสะสางออก อันนี้ก็คนบ้านเดียวกันนะครับเขาก็มาเจอกันนี่แหละปีปีเขาก็เทแรกนี่เดี๋ยวร่วมงานกัน ในรอบปีเปิดเจียดกิจกับอยู่ฟังผมครับเจียดกิจเจอกันเลยพี่ไก่ก็เจอกันครับ ก็พวกพญทรง มีหัวปีนี่เขาก็เจอกันนี่ครับ เอาพี่น้อง เริ่มลุยกันแล้วครับ
ลุยกันเลย
เริ่มลุยแล้ว เบิ่งมาผู้ใดสิมัดนี่นี่ใครสิเป็นพระเอก ไปเจ้าของกับยุคแก่พุ่นละ
เริ่มยืนแล้วเจ้พอดี พอดีพอคิดลงมาหัน
สลับกัน เซียนจิตกับนางสูบยาทวนทวนอยู่พุ่นม้วนลงมาอยู่ ใจเย็นดอกเพิ่นนี่
มันเด้เพิ่นส่งลูกน้องเพิ่นลงเหรอ ส่งลูกน้องแล้วเด้นั่น เอาดิ
เซียนจี้เซียนจิตกับไปเฮ็ดงานเซียนจี้ก็ขายของ ก็เลยได้มาเจอกับเซียนจิตกับกลุ่มของเพิ่น
ไปหลายเลย
อ่านเอาเอาเอ้ยครับ
บอกแม่เอาแม่พ่อยังฟัง
เอา โอ้ย
ให้ก้อนให้ก้อน
ว่าพอเขาจะได้ว่าแพ้กี่ได้เนี่ย
เออเออ ให้อยู่อยู่ไกลกันอยู่หั่น
พ่อใหญ่ขอมเจอเจอลูกเขยเด้อพี่น้องมื้อนี้ พ่อใหญ่ขอมเจอลูกเขยพี่น้อง
มาหาใส่ตัวนี้ ตัวลอยยังใช่ยังนี่
ใส่เด้อบัดเด้อ
ใส่แน่ใส่แน่ ใส่แน่ ใส่กับพวกไปแล้ว
ปวดขาขนาดเลย ว่ามันฝึกทหาร
ตอนมันเคยเปลี่ยนเลย โอ้ มันว่านับหนึ่งหอดสามผู้ใดบ่โดดว่าซั่นนับหนึ่งหอดสามมุ้ยผู้โดดบาดนี่คันนับอีกรอบรุ่นคันบ่โดดมึงเจ็บว่าซั่นว่ามีดด้ามแล้ว ว่างกี่ปีกบ่จังไง บักพริกบ่จักเข้าหงแล้วเต็มอึ้งตึง โดดแล้วมาเกียกี่ดิน กี่หิน กี่หินพันกี่หินทางรถไฟอะนะ โอ้ยไงง่องเลย ตายคือตายว่าซั่นว่า
เดี๋ยวแต่มันสิสั่งเนาะ
โอ้ยว่าคือแนว ม่วนผิดกันนั่นอยู่หันละเสือกเส้นซ้ำแขนผมนี่ เส้นซ้ำแขนนี่ผูกเสื้อข้อจ้วงกันซ้ำนี่ซ้ำเลยพยาความไปหุ่นลากมัน
ให้คิดกันติ
เมียน เขาต้องยำป้อนกันเนี่ย ยำป้อนกันแล้ว
มันซุ่มพิษกัน
แม่น ตีกัน
ผู้ทิศกันสิ
อืม
ลุกนี่ว่าบ่
ฮะ
บ่ลุกบ่บ่
พักเดียว
ปลาดุกอยู่นี่ก็ว่าปลาดุกที่ก็ว่าบ่เห็นจริง
อ่าพี่น้องได้แล้วครับปลาดุก แต้มแรกครับแต้มแรก แหกมันแล้ว มีทีมงานแต่มีทีมงานตึกอยู่แต่ว่ามีทีมงานถ่ายให้แน่เขากล้องกูอีกแล้วตัดเอาอีกเลย
เขาก็
เสียลมเสียลม
แต่ลมพี่น้อง กบห้องอย่าไปสนใจกับกบห้องย่ามนี่ เอาเอา
โอ้ท่านอยู่เอาหน่อย
นั่นตัวบักใหญ่เอาไปคำ
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
ใส่ที่เรา
ไม่ใช่ความเบียนเบิ่ง
พี่พี่ใส่มาพี่ใส่มาพี่ใส่รัดมาพี่
โอ้ย
โอ้ยใส่ปกฟังไปให้สามดิ
มันไปถึงนี่เว้ย
ปลาขึ้นปลามาแต่พุ่น
เอ้ย
ปลาเป็นลูก
ปลาเป็นโลพี่น้องเอ้ยตัวบักใหญ่เต็มมึงหัน
เดี๋ยวขวางมันอยู่ทั้งที
เดี๋ยวก็มาดอกเดียว
เดี๋ยวคอยเอา
ไอ้มันได้แล้วครับนั่นเอ้ยของแท้ครับ
เดี๋ยวห้องดิ้นเ
อุ
ดิ้นให้เดี๋ยวหลุดมือ
้ยไปไปให้สองครับไปให้สอง ไปให้สองไปให้สองใส่บอนไว้
ใส่บอนใส่บอน
โอ้ยนี่
ว่ามันลวงมันบ่ลวง
มันบ่ลวงครับว่ามันออกหัน
สร้างบ่หลวงท่านอยู่
ยินบ่
อ้าวมาแล้วครับมาแล้ว
อ่า
ยินเลย
ฮะ
มันสร้างบ่หลวงเดี๋ยว
เดี๋ยวขาดที่เป็นต้องเข้าเดี๋ยวก็มาดอก
บอกว่าเป็นดก
ประคอพี่น้องประคอหน่อย น้อยน้อย กินประคอหน่อยแล้วห้องบ่ได้ประคอใหญ่ก็ได้
แง่งบ่ทันได้จักตัวตัว
อ่าพี่น้อง ประคอหน่อยป่นแซ่บๆ
ว่าสิไม่ได้ไปปน
บาทสองครับบาทสอง เสี้ยนจิตเอาละครับ
โอ้ยอย่าเฝ้าเอา
บอนบักใหญ่เลยพี่น้องมาหัน
มันขึ้นบกม่วงทอปตี
นั่น ปากคอยังนี่วะ
มาหลังแห
เนี่ย
เนี่ย
หลังแหก็ยังเอา
โอ้
หลังแหเรามันเป็นว่า
หลังแหก็ยังเอาอยู่
ว่าทายดอกหลังแหจะอาย <laughs> อ่าหลังแหก็เอา
โอ้ย
ใครได้แหกี่
แห้งแซ่บบ่
แต่ท่าน
หมู่เพิ่นเอาจนว่าสิพ่อแล้วจะคว้างพ่อได้จักตัว
ลองเลยได้หรอ
คักปาน
เอ้ย เกิดบ้ามากินกลางโดด
เอาเอา
อีนี้คักปาน
เห็นบ่ใส่ว่ามันก็ขึ้นบักม่วงประสู
คือน้ำเป็นแหสอง นี่เหรอ
เนี่ย
ไปตรงไหนล่ะ
มาจะใส่
ออกบ่
จังหวะ
ไปยัง
มาคอนเขา
ตัวใหญ่อยู่บ่
ว่าว่าว่าไงกัน
ตื่นวนแห้งบ่
มันสิแม่นจังซั่น
ได้แล้วครับพี่น้อง
นี่
นานโอ้ยแม่นจีดอก
โอ้ยมันสิแม่นอยู่
เอออันที่ตูมันโลด
ปลาตัวปานนี่
นั่นมันคือไผ่เหรอจิตตัวหน้าตัวนี้อิหยัง
เบิ่งผมสิเหยียบให้เบิ่งเด้อ
พี่น้องอ้ายเพิ่นเอาสามตัวหรอ
ใหญ่ทำหน่อย
หลัง หลังหัวกับปานนั้น
หลังง่วงมันอยู่กัน
เอาไว้สักก่อนเอาไว้สักก่อน
ม่วงทั่ว
โค้งมาเบิ่งเฮา น้องคิดโทรมาตัวนี่วะ
โอ้ไปสองสามเถี่ย
เอ้าเอา
เอามาเนี่ยแม่นเหรอ
เต้นสามคนอยู่ไหนคือเมื่อวานเหรอ
ตัวหน่อยว่าเอา
โอ้
เออ
แล้วว่ะ
ย
ถ้าเอาตัวใหญ่ นี่แหละจังว่าได้เต็มควาง
เอาไหมเอาไหม
พาไปใส่ได้ต้องคุณนอก
ปลาไปทั้งคุณเราคุณ เอาเอาเอา
เอ้า
เริ่มมาแล้ว
คุณอะไรยังไม่ถือ
โอ้โห
ขึ้นมา
น้อย
อ๋อพี่ขอเอาเราอีกแล้วพี่
เนี่ย
เฮ้ย
หุ่นพี่น้อง
เอาเพราะป๋ามันมาเกี้ยดังเลย
ขามันเคลื่อนจริง
ปลาตีกลับ
ของอะไรว่ามันคือโต
โอ้ยคนละว่ามันสิตัวบักใหญ่
ปลาตัวมันเต้นน่ะอ้ายเพิ่นได้อีกเหรอ มือนี่เพิ่นมาดีครับ มาหมานมือนี่ ไปให้สามครับ
ต้องมากับหลวดเมื่อ
เดี๋ยว
ดูดแล้ว
เสร็จเพิ่นจนได้ครับ พยาความก็บ่ บ่ สู้เลยเนาะเจ้าเนาะ
อยู่นี่
นั่น เสียนกินกำลังเอาครับพี่น้อง
เอาหยังล่ะมันบ่เก่งอยู่
สู้แล้วว่าสิ
ว่ามันดง
เอาดูหลอกเอาเรื่องมาอยู่หลอกฟังไหม
ปานดง
อืม เอาแหนั่นไงความแตะไปเลย
แหนั่นถามมันหลวด
เอาแหนั่น
นี่แหละครับพี่น้อง
โอ้
มันเต็ดบอลกิดบอกใส่นั่นแหละ
เสียงว่ามันอย่างนี้น้อยไง
มันก็ก็ว่าแม่นป่าอยู่ยังว่ามันขึ้น แต่เจ้าของใส่มามันก็คือถือกอยู่มันก็คือหาบ่เห็น เราก็เนียงเอาจนมาได้ มันส่วนดูอยู่บ่
โอ้ดูพอ
ไปบ่ส่วนที่จะเคลียร์อยู่
ว่า
ส่วนแค่เดียว
ตักไปอย่าว่ามาออกดิ
โอ้ยจักเลยว่า ว้ามันก็น่าสิส่วนคนแหน่
มาของเอาเนาะ
ส่วนหมาสวดบกบ่
ตาย
ตายเลย
อย่างมันต้องตาย
ไปค่อยกับไปไปแห้งกับไปมันก็บ่สู้
นี่ระหว่างเห็นหมากูบอกว่า
เออเห็นหมากูบ่
พี่น้องสิกินข้าวเที่ยงกันแล้วครับ หิวข้าวหรอ เมื่อนี้ว่าสิปิ้งปลากิน เผาปลากิน ต้มกาแฟกินคือเก่ากับพญาความ พญาความกำลัง เฮ็ดหีปิ้งปลาพี่น้อง นั่น <laughs> เอาเสียบเอาก็ยังว่าหอยคอน่ะ
บ่น่ะ
เออเอาแต่ปลาขาวนั่นนะ
แล้วมาปิ่งใส่กันแล้วมาปิ่งใส่กันกัน
เอาออกมันจะสีง่าย ไปฟังยังให้ฟัง ปิ้งปิ้งนี่เป็นกีล่ะ <laughs> เอาแบบธรรมชาติพี่น้อง เกียงอาหารมันล่องมั้งครับ ต้มกินได้ต้มมือได้ก็ได้ กินข้าวเที่ยงบ่เหรอ
เอา
นี่พี่น้อง ปิ้งปลา คอสองตัว ปลาขาวอีก หีบหนึ่ง นี่แหละครับกับข้าวเที่ยงเข้ามือนี่ เปลี่ยนอาหารลองมึงเนาะพ่อใหญ่ขอมเนาะ
เอาแน่เปลี่ยนไม้เบิ่งโอ้ยเอาแต่ต้มนักไม่ไหว
เออ
กินแต่
ท้องท้องอึกอักอึกอักยับกินแล้ว
กินแต่น้ำตดตูดๆเลย
<laughs> มามาใส่ละผู้ใหญ่พ่อใหญ่มาใส่ละ
ไปคิดเพิ่น ใช่เออสันบักวันว่า โอ้ เต้นเต้นดงดงอยู่
มามาพี่น้องกินข้าว กินข้าวอบก้น ปิ้งปลาครับ
เดี๋ยวหัวมัน
เอา เข้าไปหรือเปล่า
เนี่ยหายอะไรครับ
เราแซ่บ เปลี่ยนอาหารเบิ่ง ปลาแดก
เมนู แล้วเมนูผมคือว่าต้มนะ
เอาเนี่ยอะไรน่ะพริกอะไรมันเออ
นี่พี่น้องครับเขามือนี่
ลาบ
ปิ้งปลา
ลาบไปเนาะ
แจ่ว ผักนี่นะครับบ้านเฮา ผักหลายๆ กล้วยบืด
นี่คือเสียน้ำฟัง
คือหมอ ผู้ใดบ่แซ่บไปหาหมอเท่าวัด บ่ายสาม
ปลา
ว่าจังหวะลำบ่ตึกเลยเนี่ย คนหัวขาว
นี่ยังคนหัวขาวเด้อ
ใส่เสื้อหนังเลย ไปผู้เดียวก็เยอะเลยมัน ห้อยเลย
ครับพี่น้องกินข้าวเที่ยงแล้วล่ะ แต่ว่ามันข้าวเที่ยงดอก
เอาแรง
บ่ายสามโล
โอ้ยเรียนไปทางไหนเนาะ
หากินตอนค่ำมันครับหลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วหากินตอนค่ำ เบิ่งมันสิมานผู้ใดสิมานจังรุ่นกันตอน
หาเข้าบ้านตัวบ้าน
เอาลืมใส่ถุงมือไว้ครับ
เนี่ยอยู่
เอาเอาแล้วครับ เสี้ยนจิตเอาแล้วนะ หลอบใบตัวแรกเพิ่นครับ
บาย นี่
งานโอ้มันบ่น้อยเด้อนั่น ปลาสับให้สองตัวนั่น
เนี่ย นี่แล้วมันขึ้นเก็บค่อยๆใส่ไว้ตั้งแต่ฝุ่นล่ะ
เออปลา เอาหัวเราะที่ลังดังกลัวตัวนี่
ว่ามันสิเป็นปลาตัวใหญ่เสือว่าซั่นบ่แม่น
ไม่ใช่หรอวะ ปลาแถวนี้ต้นใหญ่ละซ้ำ
ใหญ่เลยติ สุดใหญ่แล้ว
ตัวใบสอง
บ่ย่างกับปลาดุกแห้งตายไว้ คันปลาดุกบ่ไผจอดจอดขึ้นย่างไปเอาลวด
เจ๊เดี๋ยว
แม่น
พี่รอบเห็นว่าลุงน้อยได้เลยได้นี่
นี่แหละตัวสิได้กินดิ
มาไว้ได้พุ่นละครับก่อนมา ก่อนที่ไปกินข้าว
ตัวนี้แหละตัวสิได้กินมันตาย แต่มันบ่ตายบ่ได้กินสองได้ตัวหนึงหันสาม
พี่น้องมึงหัน ลุงน้อยได้ปลาคอตัวใหญ่บ่ได้ทายว่าท่านกะเจียวไม่ทายเดี๋ยวปลาลุดมืออีก
ไม่ได้เดียว
เสี้ยนจิตบอกให้ตึกใส่ครับนี่ ได้ได้ตัวปลาดุกกันล่ะ
ปลาเป็นโลหมดแล้วเนาะ
บองบองได้ปลาดุกกันล่ะ
โลแล้วเนาะ
ได้บ่โล
ได้แล้วเนาะ
ต้นโลเนาะยางบ่มีเนาะ
โลโลไปโลเอ็ด
นี่ครับเดี๋ยวงมอีก มาแล้วครับตอนบ่ายกินข้าวแล้วลูกน้อยมากมันนะ <laughs> อ้าวเขาใหญ่เพิ่นได้แล้วครับนั่นปลาก้อยให้สองครับอ้อยซับให้สองครับซับให้สอง
มาแห้งเลยเหียดิ
ตัวงามตัวมันบอนแล้วครับพี่น้อง ตอนบ่ายก็ได้กันแน่ละล่ะผู้คนอยู่
สมอยู่ดอกมันอันนั้น
มันมาขี่เกอะได้บ้าน
ไอ้ไหนพยังของเท่านั้น
ไฟนี่บ่เห็น
หนาวหนาวแล้วบ่
หนาวแล้ว
พูดพยังของอยู่อยู่ด่าด่างทั้งหมดครับ หนาวแล้ววะสันลมวีวีลมยังมวนเศร้าเด็ดครับพี่น้องอย่างนี้
หนาวก็คือฮอดเมียวะ
ไปเบิ่งกันจะเข้าครับ เตี้ยนทิศก็ใส่แล้วล่ะ
โอ้ยใส่อีหยังล่ะแนวนี่
ปลายังขึ้นว่าข้อใหญ่บ่
ขอน้อย
ปลาข้อน้อยซ้ำปอกยานี่
บ่ มันบ่ได้หวานจักเทื่อหลาย ผมก็เลยหวานซื่อๆ
นี่ครับบรรยากาศ เมื่อนี้ตึกแหกัน
หวานเงี้ยนี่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 
มวนครับเมื่อนี้มวน สู้หรอบ่
ว่าว่ากดบ่ไหว
เอาปรากฏสิมิ
เกือบมึงหลำ
มาจังไดวันปลาดุกบ่
ว่ากดเนี่ย คันมันมีสาย
มันบ่อนบ่อนตบบ่บ่อนตบอยู่บ่
บ่มันไหลค่อยๆหนึ่ง ต้องปลดอาวุธซะก่อนได้แนวนี้
ปรากฏว่าปรากฏพี่น้อง
ว่ากดหน่อย
ปรากฏว่าเป็นปรากฏ
เป็นตัวแนวไหนประกวด
ปรากฏหน่อยว่าซั่นทำแขนอยู่บ่
บ่ นี่ปรากฏตัวแนวนี่เขาเอิ้นปรากฏได้นี่
เอ้ย นี่ล่ะปรากฏเนี่ยใส่ตีนอายเลือดลอยน้ำหยัง
บ่นปลากระแยงได้นี่ ห้วยเขาตีนนี่หักข้าวได้นี่ ว่ามันสิซ้ำบักกล้วยอยู่บ่
ทำปลาไม่เดียวกันหมด
เออ
ปลาแม่เดียวกันนะ
มันหันบ่เห็น มันคือจังปีงแหข่อยเหยียบมาแต่ที่เหลือ หันบ่โง่หลบ เออ บ่โง่หลบว่าสิไปทางหน้าซะก่อนว่า
บ่มีเป็นปลายังวะ
นี่มันก็ได้
ก็สิพากันเกินแล้วครับพี่น้องมันค่ำเหรอ
ขึ้นตัว
ก็ ยังไม่รุ่นกันครับว่าผู้ใดสิมานกัน รุ่นผลงานกัน นี่พี่น้องปลาลูกหน่อย คอใหญ่ตัวหนึ่ง คอหน่อยอีกหลายตัวอยู่สามสี่ห้าตัวพุ่นละปลาดุกตัวหนึ่งสองตัวหมานอยู่ครับได้กินอยู่ครับมือนี่
ปลามันก็จับผิดกัน
มาครับหน่อย
นี่ครับของอ้ายเพิ่น
โล
ปลาคู่หนึ่งครับปลาให้สอง ปลาคอน้อยอีกหลายตัวครับหมานกูมูครับนี่ อ้ายเพิ่นหมานกูมูอยู่ ตามที่เบิ่งมา
ตึกแห ปีหลัง
เอ้ยไหนกิดมื้อนี่เสี้ยนกิดไปไหน
โอ้ยบ่ได้เลยมือนี่
บ่บ่ได้
สู้เพิ่นบ่ได้ครับ
บ่ได้บ่ค่อยใหญ่เลยเนาะ
บ่ได้
ธรรมดาเสี้ยน
อ่าทำการนี่ละแต่เก่าเที่ยงคิด
ธรรมดาเสี้ยนกิดนี่บ่ธรรมดานี่พี่น้อง
อันนี้มันเหลือธรรมดา
มื้อนี้เราเราเราเมื่อยเราให้อ้ายเพิ่น ครับผม นี่อ้ายเพิ่นนี่ล่ะเจ้าของเพิ่น ได้อยู่ครับพอได้กินทุกคนอยู่เนาะ
บ่ได้กิน
อ้าวพอได้กินอยู่ดอกครับ
ว่าก็บ่ได้ปานนั้นดอก
นี่ของพ่อใหญ่ครับ พ่อใหญ่ก็ได้หลายเด้ครับนี่หมานเด้นี่หมานคือกันเด้นี่ก็ได้ได้หลายครับ
น้องคิดก็จะสะ ไม่ใช่ก็คือ
นี่ครับของเซียนจิตครับนี่นี่ก็หมานครับนี่หมานหมานหมานโอ้ยได้ได้คู่คนได้คู่คน
บ่ได้ดอกซ้ำ
ได้คู่คนครับ นี่ครับปลาพญาขอมพญาขอมก็ได้อยู่ครับตัวบ่ใหญ่แต่บักหลายครับบักหลายโตครับเป็นสิบพุ่นละ
แต่หลายตัวอยู่แต่ว่ามันน้อย
ปลาขาวสูตรใหญ่ตัวหนึ่ง
มันน้อย
เห็นได้พญาขอมมือนี่
เป็นไงพอพอได้อยู่ได้กินอยู่พอนั่นอยู่มันไม่ค่อยได้
เออพอได้กินอยู่เนาะ
นั่นแหละ
บ่ได้ตัวใหญ่ก็ได้หลายโต
มันไม่ได้ตัวใหญ่หรอกได้หลายตัวอยู่
เป็นสิบโตพุ่นละพี่น้อง
เด็กกว่าซื้อประตูเข่ง
เออ
<laughs> เด็กกว่าซื้อประตู
เออ
หกคน
ครับพี่น้องก็ สิเมื่อกันละละ ก็ได้ทุกคนอยู่ครับได้กินได้อยากทุกคนอยู่ได้เนาะ ครับก็ฝาก ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ฝากขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งเด้อ ลุงน้อยตามฮอยอีสาน ลุงน้อยก็สิพาไปเฮ็ดคลิปจังซี่ล่ะหาอยากหากินน้ำบ้านน้ำเมืองเฮานี่ล่ะ ตึกสอนย้อนแหไปเรื่อยๆล่ะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้ายังเจอกันครับสวัสดีครับ